สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับช่องดีๆของก้าวนะครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของเราให้ทุกคนฟังกันนะครับเรื่องที่หนึ่งเลย คือ ของชอบที่เล่นที่สุดนะคือปีนต้นไม้โหน เล่นบอล ครับ แล้วก็เล่นเกม Minecraft Roblox Free Fire นะครับ สิ่งของที่อยากเล่นก็มีประมาณนี้นะครับ อย่างที่สองคือทำอะไรเป็นมั่งหนึ่งทำอาหาร อาหารก็จะมีเป็นประมาณก็ ยำ ไข่ ทำราเมงได้นะ แล้ว อย่างที่สามเลยครับ เรื่องพีคๆเนี่ย เรื่องพีคๆนะ ก็จะมีตอนหนึ่ง ที่อยู่ที่โรงเรียนนะครับ ตอนเลิกเรียน แล้วก็ เลิกเรียนแล้วใช่ไหมแต่มีพี่ป.5 เขายังไม่เลิกใช่ไหมแล้วตอนนั้นผมก็มากับเพื่อนสามคน ผมจะ ไม่เอ่ยชื่อนะ ก็จะมีแบบต่อเต่า แล้วก็ปอปาอ่ะ โอเค แล้วก็จากนั้นเราก็จะไปข้างโรงเรียนเพื่อไปซื้อของ แต่ครูเขาเรียกนะ ว่าช่วงนั้นตอนนั้นยังไม่มีใครเลิกเรียน ห้องผมมันเลิกเร็วตอนนั้นอยู่ป.3 โอเค แล้วก็ เราก็ไปแอบอยู่ตรงหลังร้านข้างๆขายของเล่นครับ นั่นพีคที่สุดแล้ว แล้วก็ ผมขับรถได้นะ เดี๋ยวนี้ผมจะ สอนวิธีขับรถ มอเตอร์ไซค์ แต่ยังขับส่งรถไม่ได้ ขับรถพ่วงอยู่ครับตอนนี้ ในอนาคตนะครับ ผมก็จะทำงานเกี่ยวกับ กีฬานะครับ อยากไปฟุตบอลโลกครับ ที่ อยากเป็นนักฟุตบอลที่ประเทศฝรั่งเศสครับ โอเคครับ ก็ขอจบรายการกันแค่นี้นะครับ อย่าลืมเข้ามากดติดตาม TikTok ด้วยนะครับ ชื่อช่องชื่อว่า DD619 เหมือนชื่อคลิปเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดใช้ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แค่นี้แหละ